สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้สิพามาจัดเมนูเด็ดๆนะครับเนาะเห็ดก้อยเห็ดลาบไปหลายแล้วสิพาอ่อมเอาแบบ รวมมิตรไปเลยครับ นี่เริ่มจากนี่เลยครับไข่หะล้ำครับผม ไข่หะล้ำ เดี๋ยวต้องปอกซะก่อนครับหนังสันนอกมันนี่สิ เหนียวนะครับต้องปอกออกก่อน นี่ ตัวนี้ตัวเหนียวเลย ชึบนี่ข้างในมัน นี่แหละครับพอปอกแล้วได้หน้าตาประมาณนี้ นี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวรีบนี่ก็รีบเอา นี่ออกก่อนครับตรงนี้ก็เบาเหมือนกัน นี่ให้มันเหลือแต่ส่วนที่เป็นเนื้อมันจริงๆเลย ชิ้นพอดีคำ มานี้ครับ ต่อไปครับตับจะใส่น้ำครับมื้อนี้โอ้สดๆเลยท่านผู้ชมดูเหลี่ยมภาพเลยครับ ใหม่ๆสดๆนะครับ น้อยๆพอครับเดี๋ยวลูกค้ามาสั่งตับหวานอีกหลายสิบ่พออีก นี่ ว่านตับหวานก้อยตับจุตับโอ้ออกหลายครับบ่พอเลยว่านเนี่ย สองยกก็ไม่พอ ใส่เข้าไปน้ำครับ ผสมผสาน texture ไปครับเอาละคำสองคำยังแซ่บกินให้มันแบบ หลากๆหลายๆ นี่ครับ ใส่ครับ ต่อไปครับปลาหมึกงัวครับ นี่กรุบๆเลยนี่ นะครับเอาละนิดละหน่อยครับ นี่ครับต่อไปก็ไข่หลังครับ นี่ครับสดๆเลย นี่ ไข่ตับด้วยครับแต่ว่าแกนกว่าครับ texture เป็นไตงัวนะครับนะ ไข่หลังไข่ดัน หลายซื้อครับ อันนี้เป็นหัวใจครับ ใส่เข้าไปด้วย ลิ้นครับท่านผู้ชมเอาใส่ลิ้นเข้าไปพร้อมเอา ย่างก็ได้เด้นี่ เฮ็ดน้ำตกเฮ็ดผ้าอย่างนี้เด็ดทั้งนั้นเด็ดทั้งนั้นเลยล่ะครับเนี่ยเฮ็ดได้หลายเมนู หั่นเข้าไปด้วยครับ ลิ้น ครับ มีหยังใส่เบิดเลยมื้อนี้ 30 กีบก็เอาครับ นี่เอาหม่องกันขอบนอกมานี่ครับนี่ แก่นๆเหนียว หม่องมันมีเพี้ยนี่แหละ นี่ครับ สดๆเลยนะครับเด้อนี่ ไปด้วยครับ อันละคำสองคำครับ นี่ ต่อไปเป็นคันแทนาครับ นี่เลยครับ โอ้ งามๆเลยครับมื้อนี้ โอ้ สวยสวยสวย หม่องนี้มันเป็นอันหม่องที่มันไอ้สีส้มอยากเหนียวนะครับเนาะ อันนี้เอาไปจุบ่ได้เด้อ ใส่ลาบใส่ก้อยได้อยู่ครับ ส่วนหม่องที่มันกินแซ่บกินซอยจุ กินนี่ครับ มันสิเป็นหม่องแซ่บนี่ อันนี้จ่งไว้ให้ลูกค้า จ่งไว้ให้ท่านผู้ชมผู้สิมาเยี่ยมมายามกันนะครับ นี่ครับ หม่องสวยๆนี่ ส่วนนี้บ่าวบอยเอามาถ่ายคลิปซื่อๆครับ เฮ็ดแนวกินง่าย ของดีจ่งไว้ถ่าลูกค้าอยู่ครับ อันนี้เป็นหม่องขอบนอกมัน กินได้กัน แต่ว่าหังมีความเหนียวนิดนึง นี่ครับ อันนี้ดอกจอกครับ ใส่เข้าไปนำ อันละคำสองคำ
บก
นี่เลยครับ เอา ได้หลายอันแล้วล่ะนี่ เดี๋ยวใส่เนื้อนำจักหน่อยครับ เอาเนื้อติดมันใส่เข้าไปนำจักหน่อยพอหอมๆ เพราะว่าตรงนี้เราบ่ได้ใส่ลาบใส่ก้อยอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ เนื้อสะโพกบวกดากท่านผู้ชม นี่ครับ ใสๆเลย เนื้อยังแบบอุ่นๆอยู่นะครับนี่ ลมปุ๊บเฮาก็ปาดปั๊บมาเลย นี่ครับ เอาหม่องมันๆนี่ นี่ครับ ติดมันนิดหน่อยครับ หอมๆ นี่เสือชิ้นใหญ่นะครับเนาะ ขึ้นเขียงบ่ทันได้ครับ เอาตัวนี้แทนซะก่อน กินข้าวก่อน พอได้มีแฮงเฮ็ดงาน ฟึบ เรียบร้อยครับ มาอ่อมกันเลย อันนี้เป็นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียมนะครับเนาะ ปั่นใส่กันไว้ละ ใส่ลงไปครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของพริกแห้ง ใส่พริกแห้งลงไปครับ ใส่พริกสดลงไปครับ ใส่ทั้งแห้งใส่ทั้งสดเลย ใส่ข่าตะไคร้ลงไปพร้อม มีอันแบบปั่นแล้วก็มีอันแบบโคโลเคเลพร้อมนะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ลูกโดดพร้อมครับ สามพริกเลยเด้นี่ ยังบ่ทันพอครับ มีอีกพริกที่สี่พร้อม นี่ครับ พริกป่นครับ ใส่ลงไปพร้อมแล้ว จัดจ้านจักหน่อยครับ อาหารอีสาน ข้าวคั่วใส่ไปนำครับ มันจั่งอัวตัวอัวตัว นี่เลยครับ ผักที่มันสุกยากใส่ลงไปก่อนเลยครับ หัวหอม ส่วนพวกนี้ใส่ทีหลังนะครับเนาะ ต้นหอม ผักชี ผักอีตู่นี่ครับ ขึ้นเตาเลยครับ ขึ้นเตาเลย โอเค นี่ครับ เติมน้ำซุปลงไปครับ อ่อมน้ำก็สิหน่อยก็ต้ม หน่อยก็ต้ม หน่อยก็แกงนะครับเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ โคเล่ โคเล่จักหน่อย ปรุงรสไปตั้งแต่ตอนนี้ก็เลยก็ได้ครับ มันจั่งสิเข้าเครื่องดีเนาะ อันนี้ใส่ก่อนหมู่เลย มันสิลืม ผงนัวครับ ผงแซ่บครับ อันนี้น้ำปลาแดกครับผม นงๆ จักหน่อย นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ เครื่องปรุง เดี๋ยวรอแค่ให้เพิ่นสุกซะก่อนครับบาดนี้ อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินสุกเนี่ยนะครับเด้อ ลาบก้อยซอยจุมายาวๆ แล้ว แต่ว่าคลิปจั่งซี้เว้าพื้นว่าบ่ค่อยมีผู้เบิ่งเด้ คันได้ลาบได้ก้อยได้จุสู่เบิ่งนี่ ปาดซี้นสู่เบิ่งนี่ โอ้ย คนเบิ่งดี บ่เป็นหยังครับ เฮาเน้นให้มันหลากหลายแหน่จักหน่อย หาเทื่อผู้เพิ่นอยากเบิ่งสุกก็สิได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ สุกบ่ยากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ผักกันเลย นี่เป็นผักอีเลิศนะครับเนาะ หรือว่าใบชะพลูครับ เด็ดๆ ฉีกๆ จักหน่อยครับ ให้มันได้กลิ่นหอม อโรมาเทอราปี ใส่ลงไป อันนี้เป็นต้นหอมครับ ใส่ลงไปครับ ส้มสีลายแน่บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมันก็ยุบ ผักชีลาวครับ ใส่ลงไป ผักอีตู่ครับ ตามลงไป เต็มมือเกิก เมนูมีขายเลยครับท่านผู้ชม มีขายอยู่ทุกสาขาเลยครับ แต่ว่าท่านผู้ชมต้องสั่งให้ชัดเจนแหน่จักหน่อยเด้อ หาลางเทื่ออันที่อยู่ในใบกระดาษมันอาจจะบ่มี อันที่เฮาถ่ายคลิปอยู่นี่มันอาจจะบ่มีในใบกระดาษก็ได้ครับผม ท่านผู้ชมที่อยากลองลิ้มชิมรสเมนูอีหยังแบบเนี้ย สามารถสั่งได้โดยตรงเลยครับ เอาคลิปสู่เบิ่งเลย เอาคลิปสู่พนักงานรับออเดอร์สู่เบิ่งเลยครับ เพราะว่าในใบเมนูเนี่ยมันจะเป็นอ่อม พวกอ่อมเนื้อสด อ่อมน่องลาย อ่อมเนื้อเปื่อย คันว่าอ่อมเครื่องในรวมเนี่ย มันสิบ่แม่นแบบนี้ครับ สิเป็นพวกเครื่องในต้มนะครับเนาะ เครื่องในที่เฮ็ดต้มแซ่บต้มขมอะครับ คันอยากได้แบบนี้ต้องสั่งพิเศษครับผม เอาแบบในคลิปว่าจั่งซี้ นี่ครับ ยุบแล้วครับ ผักแป๊บเดียว เนื้อสุกดีแล้วครับเบื้องข้างการที่เราใส่ข้าวคั่วไปมันเฮ็ดให้น้ำมันอวตัวตัวสิครับ สุดยอดเลย อ่อมนะครับ นี่ครับเฮ็ดง่ายๆอยู่แล้วครับเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ เอา ปรุงครับเสิร์ฟครับบัดนี้ไปเลย ที่เด็ดครับ อ่อมรวมอ่อมรวม เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทาน ครับท่านผู้ชมมื้อนี้เราก็ถ่ายทำกันอยู่ที่สาขา ขอนครับเนาะ ร้านก็อยู่ติดถนนมิตรภาพนี่ครับ ติดถนนมิตรภาพ วัสดุโฮมครับ ติดกันกับโชว์รูม นี่ครับ ขันเข้ามาจากทางในเมืองก็คือเลยศูนย์ประชุมไข่นะครับเนาะเลยเทสโก้โลตัสอินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์มาครับนี่มันจะมีหอดไฟแดงหอดไฟแดงเราก็มองมากก็จะเห็นป้ายร้านอยู่แล้วครับ ร้านเปิดให้บริการ ทุกมื้อเลยครับบ่มีวันหยุดครับผมตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด5ทุ่มนะครับเนาะ ขันเข้ามาจากทางในเมืองเนาะเขาจะได้ไปกลับรถอยู่พุ่นนะครับ หน้าโชว์รูมโตโยต้าครับ หรือเขามาจากทางทาพระมาจากทางบ้านไผ่สีมุ่งหน้าเขามาในเมืองนะครับ ก็เลยบขส3เขามาทางในเมืองนี่ครับลอดใต้สะพานบายพาสมานี่ออกซ้ายมาเลยครับมันเป็นคู่ขนานนะครับเด้อ ออกซ้ายมาถึงเลยหมองนั่งก็มีน้ำกัน3โซนนะครับอันนี้เป็นหมองนั่งเงี้ยมาเลี้ยงนะครับเด้อโซนกลางแจ้งเดี๋ยวสิมีเก้าอี้มาตั้งครับ หมองนี้เป็นห้องแอร์ครับ ครับ อันผู้ใดมายามเว้นบ่อยาก เข้าห้องแอร์แบบโซนในร่มก็มีครับทางนี้ครับผม ไปบ่ถึงมาบ่ถึงก็พิมพ์ชื่อร้านค้นหาใน Google Map ก็ได้ครับท่านผู้ชมพิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่ขอนแก่นนะครับ สำหรับตอนนี้เขาเปิดมาแล้ว8สาขาครับสาขาที่1อยู่อำเภอหนองหานนะครับปักหมุดไปว่าซอยถี่คาเฟ่ครับผม หยุดวันพุธมือเดียวครับเปิด 10 โมงจนฮอด4ทุ่มนะครับเนาะสาขาที่2อยู่อำเภอเมืองอุดรครับพิมพ์มา ซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับเปิด 11 โมงฮอด5ทุ่มบ่มีวันหยุดเลยนะครับเด้อสาขาที่3ก็คือขอนแก่นเนี่ยครับที่เรารีวิวไปนะครับเนาะสาขาที่4อยู่ที่เคหะร่มเกล้าลาดกระบังครับเปิด 11 โมงจนฮอด5ทุ่มบ่มีวันหยุดกันครับพิมพ์ค้นหาว่าบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังนะครับสาขาที่5นะครับอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับผม ปักหมุดใน map ว่าซอยถี่สาขาพิษณุโลกครับเปิด 10 โมงจนถึง4ทุ่มบ่มีวันหยุดคือกันครับสาขานี้เป็นสาขาแฟรนไชส์นะครับเนาะ ท่านผู้ชมที่อยากได้แฟรนไชส์ไปเปิดร้านไปค้าไปขายก็โทรมาหาบ่าวบอยได้โดยตรงเลยเลยครับเด้อที่เบอร์ 062-334-7444 นะครับเนาะ สาขาที่6นะครับเนาะอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ เปิด 10 โมงจนถึง3ทุ่มนะครับบ่มีวันหยุดคือกันครับพิมพ์ชื่อร้านค้นหาได้ว่าบ่าวบอยซอยถี่อุบลราชธานีนะครับสาขาที่7อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เปิด 11 โมงถึง5ทุ่มบ่มีวันหยุดคือกันครับพิมพ์ชื่อร้านค้นหาว่าบ่าวบอยซอยถี่สาขาร้อยเอ็ดนะครับสาขาที่8สาขาหนองไม้ล่าสุดอยู่ที่ นิคมอมตะนครชลบุรีนะครับเนาะ ก็พิมพ์ค้นหาว่าบ่าวบอยซอยถี่อมตะนครชลบุรีครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าครับ จนฮอด 5 ทุ่มครับผม บ่มีวันหยุดครับ ฝากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมไว้นะครับ ไวๆ นี้เฮากำลังจะมีสาขาเพิ่มเติมนะครับเนาะ ก็สิเล็งไว้ที่จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราชนะครับนะ ฝากพี่น้องท่านผู้ชมติดตามไว้ด้วยครับเด้อ จะใกล้หม่องใดก็เรียนเชิญหม่องนั้นนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจกันในทุกๆ ช่องทางกันด้วยครับเด้อ แล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ